สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ครั้งครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
<laughs> พบกันอีกแล้วนะครับในรายการ BMC Station นะครับผมหนุ่มคงชัดเดชจันทวิมลครับ
อ้าว ยังไม่สวัสดี
แล้วก็ดรจุ๋มนะครับ แล้วก็คุณแม่ดรจุ๋มครับ เมื่อตอนที่แล้วนะครับ คุณแม่เป็นผู้บอกเวลาที่ตรงเวลามากนะครับ <laughs> ปกติแล้วเนี่ยในการสนทนาเนี่ยเราก็จะเลยเวลากันแล้วก็จะค่อยมาตัดต่อ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันอาจจะมีช่วงที่แบบว่า
อ๋อ
ช่วงนึกอะไรเงี้ยช่วงพูดจาอ่อนก็จะตัดออกนะแต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวจะให้มีคุณแม่ช่วงบอกเวลาด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ <laughs> เป็นความน่ารักของคุณแม่เมื่อกี้เห็นดรจุ้มบอกว่าคุณแม่จะเป็นคนที่ตรงเวลามาตั้งแต่เด็ก
มีระเบียบค่ะ
มีระเบียบ
มีระเบียบค่ะ
จริงๆนี่คือเรื่องที่สำคัญนะ
ค่ะ
ผมคิดว่าหลายคนเนี่ยพลาดโอกาสในเรื่องของเวลาเนี่ยค่อนข้างสำคัญคราวนี้ ต่อจากเมื่อกี้นิดนึงนะครับพูดถึงเรื่องเวลาคุณแม่จะเป็นคนที่ตรงเวลามากสอนดรจุ้มตั้งแต่เด็กเรื่องของเวลานะครับ
ค่ะ
พอคนเราพอจำกัดในเรื่องของเวลาเนี่ยมันจะมีความเป็นระเบียบเป็นวินัยมันจะมีความกระตือรือร้นของตัวด้วยตัวเองโดยอัตโนมัติเลย
ค่ะ
นะครับเพราะทุกอย่างมันถูกกำหนดด้วยเวลาละเลยทำให้ดรจุ้มจะไปไหนจะทำอะไรแบบไหนก็เลยจะมีสติตลอดกลายเป็นว่าเวลาเป็นเครื่องเตือนสติเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคคราวนี้ เมื่อตอนที่แล้วเราได้พูดถึงจนถึงดรจุ้มได้เรียนจบถึงขั้นด็อกเตอร์แล้วที่ประเทศอังกฤษนะครับในสาขาอะไรนะฮะอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ การเงินการลงทุนค่ะ
ครับโดยทำวิจัยจะต้องทั้ง50กว่าประเทศ
ค่ะ 58 ประเทศทั่วโลกค่ะ
ทั่วโลก ก็ทำให้เรามีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้
ค่ะแล้วค่ะงานวิจัยนี่300หน้าค่ะ
ครับ โอ้โหครับ
ค่ะ อ่าโอ้ก็ตอนเรียนนี่ไม่ได้พักนะคะ
ครับ
เรียนตลอดไม่ได้เที่ยวด้วยค่ะ
ครับ
summer ก็ทำวิจัยค่ะ
ครับ
เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนก็ต้องทำวิจัย
ครับ
ค่ะเพราะว่าอยากกลับเมืองไทยอะค่ะค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
คราวนี้ในระหว่างนั้นน่ะเราก็เรียนเราทำงานไปด้วยใช่ไหมฮะตอนที่เรียนด็อกเตอร์อยู่หรือว่าเรียนอย่างเดียวเลย
ตอนเรียนปริญญาเอกเรียนอย่างเดียวแล้วค่ะค่ะ
ครับแล้วพอจบออกมาแล้วเนี่ยเราได้ทำงานที่ไหนยังไงฮะช่วงนั้น
อ๋อ รับปริญญา ที่ มหาวิทยาลัย University of Exeter ที่อังกฤษ
ครับครับ
ลงเครื่องมาที่สุวรรณภูมิ
ครับ
ไปดูคุณแม่ที่โรงพยาบาลค่ะ
ครับ
คุณแม่ไม่สบายค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือช่วงนั้นเรียนโทแต่พอไปเรียนเอกเนี่ยก็คือไม่ได้ทำงานละเรียนอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
หลังจากรับปริญญาเสร็จก็ไม่ได้ทำงานต่อ
ค่ะคือตอน
กลับเมืองไทย
จริงๆจบแล้วเนี่ยทาง อาจารย์ปริญญาเอกท่านรับเป็นนักวิจัยนะคะ
ครับ
ค่ะเป็น fellow ค่ะเป็น Research Fellow
ครับ
ก็บอกท่านว่าคุณแม่ไม่สบายหนักค่ะ
อ๋อ
ก็กลับแล้วค่ะ
ครับ ครับ
ก็ไม่ได้ทำอะค่ะ
ตัดสินใจตอนนั้นมีงานมารออยู่แล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่เป็นห่วงคุณแม่
ค่ะมีงานสอนด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เห็นว่าช่วงนั้นที่บ้านก็เหมือนกับว่าก็เป็นห่วงเราอยากให้มีอนาคตต่อไปก็บอกว่าคุณแม่แข็งแรงดีอะไรอย่างนั้นใช่ไหมฮะตอนนั้นรู้สึกยังไงครับตอนแรก
เอ่อ
หรือเริ่มไม่ค่อยหรือคือมีอะไรมาสะกิดไหมครับว่าเออเป็นห่วงนะต้องกลับมาดูด้วยตัวเอง
ค่ะถึงรีบเรียนค่ะต้องรีบเรียนให้จบเลยค่ะค่ะไม่เที่ยวไม่ไปไหนไม่อะไรทำวิจัยตลอดแล้วก็ต้องรีบ
ครับ อืม ครับ
defense ค่ะเพราะว่า มันจะจบได้จะต้องผ่าน
ครับ
กรรมการของอาจารย์ปริญญาเอกนะคะ
ครับ
ทั้งของมหาวิทยาลัยที่เรียนและเชิญมาจากมหาวิทยาลัยอื่นด้วยค่ะ
อืม ครับ
ต้องผ่านนะคะ
อืมครับ
ค่ะ ก็ อยากกลับมา ดูคุณแม่ค่ะค่ะ
แต่ว่าในระหว่างนั้นทางบ้านทางประเทศไทยก็บอกว่าคุณแม่สบายดีแข็งแรงดีเพื่อให้เรา
ค่ะโทรมาทุกวันโทรมาจากอังกฤษทุกวันนะคะค่ะค่ะ
<laughs> ครับ แล้วหลังจากนั้นพอกลับมาถึงประเทศไทยคราวนี้ ยังไงครับ
ก็กลับมาปุ๊บ ลงจากเครื่อง
ครับ
ไปอยู่ห้องพิเศษคุณแม่ที่โรงพยาบาลนะคะ
อืมตอนนั้นคุณแม่ป่วยหนัก
ค่ะ คุณแม่ป่วยหนักอะค่ะค่ะ
ตอนนั้นคิดอะไรอยู่เราจะทำยังไงต่อไปชีวิตนี้
โอ้ ตอนนั้นกลับมาเนี่ยก็มีรุ่นพี่แล้วก็มีทางมหาลัยเชิญให้ไปสอนนะคะให้เป็นอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
ก็บอกว่าต้องดูคุณแม่ไปไม่ได้ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะต้องดูคุณแม่แล้วก็ อยู่คุณแม่อยู่ในโรงพยาบาล
ครับ
อยู่มาตลอด เป็นปีค่ะตอนนั้นอยู่โรงพยาบาลเหมือนบ้านนะคะ
ครับ
<chuckles> ค่ะ
อืมครับ
คุณหมอกับพยาบาล ก็เข้าใจอะค่ะว่า
ครับ
ดูคุณแม่ดูเองค่ะค่ะ
นานไหมฮะใช้เวลาตรงนั้น
นานค่ะทุกวันมาตลอด
มาตลอดทุกวันจนถึงทุกวันนี้เลย
จนถึงทุกวันนี้ใช่ค่ะเคยจ้างคนมาดูแลค่ะ
ครับ อืม ครับ
เปลี่ยนมา10คนแล้วอะค่ะอาจารย์แล้วก็
อืม
คุณแม่ติดเชื้อค่ะ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าทำเองค่ะเพราะว่าต้องสวนปัสสาวะ
อืม ครับ
วันละ4รอบค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมครับ ช่วงที่กลับมาดูคุณแม่ในช่วงแรกๆมีคนมาติดต่อทาบทามให้ไปทำงานที่นั่นที่นี่
มีค่ะ
อ่า
ค่ะ
ตอนนั้นเราก็ เลือกที่จะดูแลคุณแม่เป็นหลักก่อน
ค่ะ
ตอนนั้นคิดยังไงฮะ
คิดว่างานทำเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะชีวิตนี้ยังไปไกลแต่คุณแม่มีคนเดียวอะค่ะ
ครับ ครับ อืม
ค่ะเพราะนั้นก็ เป็นหน้าที่ลูกค่ะก็ทำให้เต็มที่
ครับ ครับ
แล้วก็ หาสิ่งดีๆให้คุณแม่นะคะ
ครับ
อะไรที่เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์หรือคุณแม่ต้องใช้ที่จำเป็นเนี่ยตั้งแต่ตื่นนอนมาจนถึง นอนเนี่ยก็หาค่ะก็กลายเป็นทำวิจัยเรื่องเวชภัณฑ์ค่ะ
ครับ อ๋อครับ
<laughs> ค่ะ อะไรที่ดีก็หาให้คุณแม่ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
ห้องน้ำสำคัญมากสำหรับคนผู้สูงอายุนะคะ ค่ะห้องน้ำนี่ต้อง
อืมครับ
มีที่เกาะที่จับแล้วต้องมีพื้นที่กว้างขวางเหมาะสำหรับรถเข็นเข้าอะค่ะค่ะเพราะคุณแม่ก็เดินไม่ได้
ครับ อื
ค่ะ
มจริงๆแล้วนะครับดรจุ๋มเนี่ยก็ มีตำแหน่งต่างๆมากมายนะครับถึง10ตำแหน่งนะครับถ้าใครได้ มาดูตอนนี้นะครับก็ย้อนกลับไปดูตอนที่2นะครับก็จะพูดถึง ดรจุ๋มนะครับในตำแหน่งในฐานะต่างๆนะครับที่อยู่ในเมืองไทยนะครับที่ท่านได้รับที่ท่านงานที่ท่านได้ดูแลสิ่งที่เห็นนะทั้ง10ตำแหน่งเนี่ย ดรจุ๋มทำไปพร้อมกับการดูแลบุพการี
ค่ะ
อันนี้เป็นอะไรที่ทาง BMC TV เนี่ยเป็นอะไรที่ภูมิใจมาก <laughs> ที่ได้เชิญท่านมาออกรายการในวันนี้นะครับและอยากจะถามท่านว่าในอนาคตต่อไป อยากให้ท่านพูดถึงว่าสิ่งที่อยากจะทำหลังจากนี้นะ ครับ
ค่ะ เนื่องจากว่าทางองค์กรของต่างประเทศนะคะก็ให้ตำแหน่ง
ครับ
นางงามค่ะ
ครับ
ซึ่งนางงามเนี่ย สำหรับตัวเองแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ความงามความสวยงามแต่เป็นการ
ครับ
แสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยเพราะเป็นคนไทยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ วัฒนธรรมไทยเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวของโลกซึ่งต่างชาติเนี่ยภูมิใจและชื่นชมจริงๆอะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เนื่องจากว่ามีประสบการณ์อยู่ต่างประเทศมานานนะคะ
อืมครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงวัฒนธรรมไทยศิลปะไทยความงดงามของไทยประเทศไทย
ครับ
ภูมิศาสตร์ของไทย เป็นหนึ่งที่ต่างชาติเนี่ย
ครับ
ชื่นชมที่สุดนะคะ
อืมครับ
อันนี้พูดได้เพราะว่า จากการ ก็มีข้อมูลสำรวจเหมือนกันนะคะสำรวจถึงว่าประเทศไหนที่ต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ชอบมาท่องเที่ยวและชื่นชมนะคะเพราะนั้นเนี่ยก็อยากจะ
ครับ
ฝากถึงคนไทยนะคะเยาวชนไทยว่า เราต้องภูมิใจที่เราเป็นคนไทยนะคะวัฒนธรรมไทยศิลปะไทย อารยธรรมไทยเป็นหนึ่งเดียวของโลกนะคะขอให้รักษาเอาไว้นะคะดนตรีไทย ทุกอย่างที่เป็นไทยนะคะขอให้ สืบสานต่อเนื่องค่ะค่ะอย่าได้สูญหายไปนะคะ
ครับ
และเรื่องของศาสนาพุทธพระพุทธศาสนา นะคะ เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวของคนไทยนะคะเป็นศาสนาประจำชาติ ต่างประเทศนะคะต่างชาติชื่นชมศาสนาพุทธนะคะ เพราะนั้นก็ อยากจะให้เยาวชนไทยเนี่ย รักษา และปฏิบัติ ทางด้านศาสนาของเรานะคะ อย่างที่3เนี่ยเป็นนักวิจัยด้วยนะคะ การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ การเป็นนางงามเนี่ยความรู้ความสามารถ ต้องมีนะคะ ความงามก็ไม่ยั่งยืนนะคะ แต่สิ่งที่ยั่งยืนเนี่ยคือ ความดีนะคะ จิตใจและความสามารถ นะก็เกิดมาเป็นคนก็ขอให้ทำสิ่งที่ดีๆในชีวิตนะคะ ค่ะ
ครับ คือมีเป้าหมาย อย่างชัดเจน
ค่ะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ย เมื่อตัวเราทำตัวดีแล้วก็ขอให้ช่วยเหลือสังคม
ครับ ครับ
นะคะ สังคมเราอยู่ด้วยกันเป็นสังคมอยู่อย่างมีความสุข อยู่อย่างมั่นคงและยั่งยืนนะคะ ทำเพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ในวิสัยทัศน์ของดร.จุ้มเนี่ย เอาแบบว่ามององค์รวมทั้งโลกเลย ตอนเนี้ย
ค่ะ
เห็นปัญหาอะไรที่ใหญ่ที่สุดฮะตอนนี้
ค่ะ ปัญหาใหญ่ที่สุดตอนนี้เนื่องจากว่าสิ่งแวดล้อม
ครับ
เรากำลังมีปัญหาเรื่อง วิกฤตทางด้านภาวะโลกร้อนนะคะ
ครับ
ค่ะ ซึ่งสหประชาชาติเนี่ยได้มองเห็นปัญหานี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง
ครับ
นะคะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย แต่เป็นทุกประเทศได้รับผลกระทบหมดนะคะ
ครับ
ทุกวันนี้เนี่ยได้ ประสานงานร่วมกับสหประชาชาติ เป็นผู้แปลเอกสารวิชาการของสมัชชาโลกทางด้านภาวะโลกร้อนที่
ครับ
กำลังมีการประชุมอยู่ครั้งนี้นะคะ ที่ COP 26 ที่เมืองกลาสโกว์ที่อังกฤษนะคะ ที่ประเทศไทยเนี่ยเป็น1ใน5ที่ได้รับคัดเลือกให้ส่งตัวแทนเข้าร่วมประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนนะคะ
ครับ
ได้ทำงานร่วมกับผู้อำนวยการสมัชชาโลกตัวแทนประเทศไทย ซึ่ง ท่านเป็นผู้บริหารของมูลนิธิปูรังกำปงใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม ครับ
ซึ่งเป็นผู้คัดเลือกชนกลุ่มน้อย เข้าร่วมประชุม
ครับ
นะคะ ค่ะ ซึ่งก็อยากจะไว้เรื่องนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราต้องแก้ไขปัญหาและตระหนักถึงปัญหา
ครับ
ค่ะ
มีแนวทางอะไรไหมครับ ให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ที่กำลังฟังอยู่
ค่ะ การแก้ไขปัญหาเนี่ย
ครับ
ฟังดูเหมือนยังไม่สำคัญแต่ว่าอีกต่อไปเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นสิ่งที่ เราต้องมีจิตใต้สำนึก
ครับ
ต่อโลกนะคะ
ครับ
การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของบุคคลเนี่ย
ครับ
อย่างเช่นการลดความร้อนง่ายๆเลยเนี่ย
ครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยค่ะถ้าลดได้เนี่ยยิ่งดี
ครับ
เครื่องทำความร้อน เครื่องใช้ไฟฟ้าแม้แต่หลอดไฟนะคะ
ครับ
ค่ะ 1 ประหยัดไฟด้วย 2 ลดภาวะโลกร้อนด้วย
อืม
3 เรื่องของการเดินทางยานพาหนะเนี่ยค่ะ
ครับ
ทุกวันนี้ทางบริษัทอุตสาหกรรมรถยนต์ได้ออกรถไฟฟ้าออกมา เพื่อลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ครับ
เพราะว่าเป็นสาเหตุทำให้เกิดการ
ครับ ว่าเรือนกระจก
ค่ะเรือนกระจกที่ทางชั้นบรรยากาศเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่
บาง
ค่ะมันบางลงซึ่งเนื่องจากว่า
ครับ
มันมากขึ้นมากขึ้นทุกวินาทีนะคะอันนี้ก็อันตรายนะคะค่ะในเรื่องของอุตสาหกรรมการบินอุตสาหกรรมการ
ครับ ครับ ครับ
รถยนต์ก็ ทุกภาคเอกชนภาครัฐบาลร่วมกันนะคะ
ครับ
ร่วมกันกับทางสหประชาชาตินะคะค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ภาวะโลกร้อนเนี่ยอุณหภูมิขึ้นสูงถึง2องศาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเขามีเป้าหมายให้ลดถึง
ครับ
1.5
อื
ค่ะค่ะหวังว่า
ม
1.5 เนี่ยจะทำได้
ครับ
ค่ะ
ภาวะโลกร้อนก็ส่งผลให้เกี่ยวกับฤดูกาลที่เปลี่ยนไปด้วยอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะมีทั้งเดี๋ยวฝนตกมากไปน้อยไปเกิดความแห้งแล้งน้ำท่วม
ครับ
นี่เป็นผลกระทบนะคะ ค่ะซึ่งมีงานวิจัยทั้งงานด้านต่างประเทศงานวิจัยของต่างประเทศและของประเทศไทย
ครับ ครับ
ซึ่งได้แสดงออกมาว่า ภาวะโลกร้อนเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดเรายังเฉยนิ่งไม่ช่วยกันแก้ก็จะยิ่งเลวร้ายลงค่ะมันจะเกิดปัญหาที่น่ากลัวมนุษย์อยู่ไม่ได้ในโลกนี้ถ้าเกิดว่าอากาศผันแปรการตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยก็เป็นสาเหตุทำให้
ครับ อืม ครับ สาเหตุหลักเหมือนกัน
สาเหตุหลักด้วยค่ะค่ะพื้นหน้าดินการเกษตรที่ปลูกพืชซ้ำๆการไถพรวนพลาดที่ทำให้ดินเนี่ยเสียหายเนี่ย
ครับ ครับ
และการใช้สารเคมี ค่ะเพราะฉะนั้นการอุตสาหกรรมปุ๋ยนะคะปุ๋ยเกษตรอินทรีย์เนี่ยต้องเข้ามาช่วยด้วยนะคะค่ะ
อืม ครับ อืมครับ
ค่ะค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ เป็นการรณรงค์ให้ลดขยะด้วยไหมฮะขยะรีไซเคิลนี่เกี่ยวไหม
เกี่ยวด้วยค่ะเพราะว่าขยะที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะไปลงสู่ทรัพยากรอย่างเช่นมหาสมุทรหรือน้ำเนี่ยเสียหมดเลยค่ะ
ครับ อืม
น้ำเสียทรัพยากรน้ำเสียดินเสีย
ครับ
สัตว์อยู่ไม่ได้นะคะสัตว์สูญพันธุ์อีกค่ะเพราะนั้นจะมีผลกระทบต่อมนุษย์
ครับ
เช่นกันเพราะประชากรโลกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเราต้องหาอาหารเพิ่มขึ้นการเกษตรเพิ่มขึ้นแต่ว่ามนุษย์เนี่ยแสวงหาผลประโยชน์ทางธรรมชาติและทำลายธรรมชาติ
ครับ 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 อืม ครับ
เพราะนั้นก็ขอให้ตระหนักถึงตรงนี้ต้องมีจิตสำนึกต่อโลกค่ะ
ครับ
ค่ะเพื่อแก้ไขปัญหาโลกร้อนเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้คุยกับดรจุ้มนี่เหมือนย่อทั้งโลก
เป็น <laughs> เป็นวิชาการคือพูดถึงวิชาการเพราะว่าความเป็นอยู่ค่ะ
<laughs> มาอยู่ตรงนี้เลย <laughs> แต่จริงๆแล้ว ครับจริงๆแล้วทุกวันนี้คืออินเทอร์เน็ตมันเร็วขึ้น
อืมค่ะ
มันก็เหมือนว่าเราได้ไปรอบโลกภายในเวลาไม่กี่วินาที
ค่ะ ค่ะ
เราได้รู้ได้เห็นเราได้สื่อสารถึงกันได้หมดการเชื่อมโยงต่างๆคนนี้เราก็จากต่างประเทศ เราวนไปปัญหาโลกละ
ค่ะ
มาในเมืองไทย ตอนท้ายละอยากจะให้ดรจุ้มเนี่ย จะพูดเหมือนแบบฝากไปยังน้องๆผู้หญิง เยาวชน ในกลุ่มที่เป็นผู้หญิงด้วยกัน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะเนื่องจากเป็นทูตสันติภาพโลกขององค์กร สันติภาพและการพัฒนานะคะจุดประสงค์หลักคือการ คุ้มครองสิทธิสตรีนะคะความเท่าเทียมกันของเพศนะคะสิทธิสตรี ทุกวันนี้ปัญหาสิทธิสตรีเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยค่ะ ถูกคุกคามด้วยความรุนแรงนะคะ
ครับ
หรือผู้หญิงที่มีความต้องการความช่วยเหลือ
ครับ
นะคะในเรื่องรายได้เรื่องการศึกษา
ครับ
นะคะ เรื่องสุขภาพ นะคะความเป็นอยู่ และเรื่องของความรุนแรงความไม่เท่าเทียมกันนะคะ
ครับ
อยากจะฝากเอาไว้ว่าเยาวชนเนี่ย สิทธิสตรี เป็นหัวข้อหลักซึ่ง ประเทศไทยเนี่ย ควรจะ ตระหนักแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือ
ครับ ครับ
ในหัวข้อนี้นะคะค่ะ
ครับโอเคเราเกือบจะลืมไปเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เกี่ยวกับทางด้านบันเทิง
ค่ะ
ก็ดรจุ้มมีความสามารถทางด้านแต่งเพลงด้วย
ค่ะ
ครับเดี๋ยวช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะเนื่องจาก ทำงานให้กับมูลนิธินะคะมูลนิธิวิถีไทยที่เชียงใหม่
ครับ
ซึ่งวัตถุประสงค์ของมูลนิธิเนี่ยเพื่อ ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
และเพื่อเทิดพระเกียรตินะคะ
ครับ
สถาบันพระมหากษัตริย์ ค่ะก็ได้ทำการประพันธ์เพลง โรงผึ้งต้นไม้ประจำรัชกาลที่10เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสและภาษาเยอรมัน
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านค่ะ ค่ะ
หลายภาษาเลย
หลายภาษาเลยค่ะ4 ภาษานะคะไทย
อืม ร้องเองด้วยป่ะครับ
ร้องเองด้วยค่ะ
อ๋อครับ
ประพันธ์เองด้วยแล้วก็ได้รับการขัดเกลาเพลง
ครับ
จากท่านอาจารย์ ทาง กองทัพบกค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะดุริยางค์กองทัพบกกรมสื่อสารทหารกองทัพบกนะคะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ได้มีการบันทึกเสียงหรือยังเอ่ย
ยังเลยค่ะเนื่องจากติดโควิดนะคะติดโควิดมาปีกว่าแล้วนะคะ
อ๋อครับ ครับ
ค่ะ
แล้วเห็นก่อนหน้านี้มีออกซิงเกิลลงใน YouTube แล้วใช่ไหมฮะ
อ๋อ อันนั้นค่ะอันนั้นก็เป็นเพลงลูกทุ่งค่ะเพราะว่า
<laughs> มีลูกทุ่งด้วย
เป็นคนไทย
ครับ
รักความเป็นไทยรักวัฒนธรรมไทยเพลงไทย
โอ้โหเยี่ยม ครับ ครับ
ต้องสงวนเอาไว้นะคะ
ครับ
แล้วลูกทุ่งเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยนะคะ
ครับ
ค่ะการใช้ลูกคอการ เสียงสูงเสียงต่ำความหนักเบา มีในเพลงลูกกรุงนะคะแต่ว่าลูกคอเนี่ยต้องใช้ของเพลงลูกทุ่งค่ะค่ะ
ครับ อืมครับ
เป็นคนกรุงเทพไม่มีลูกคอค่ะแต่พยายามค่ะ <laughs> ต้องฝึกฝนต้องค่ะ
อ๋อ ครับ ได้ ก็คือฝึกมาแล้วขอสักท่อนหนึ่งได้ไหมครับ
ค่ะ
สักท่อนหนึ่ง <laughs> ลองสักท่อนหนึ่งแล้วเดี๋ยวตอนท้ายรายการเนี่ยเดี๋ยวให้ดูคลิปเต็มอ่าครับ
อ๋อ ค่ะเป็นเพลงแม่ค่ะ
ครับ
ค่ะร้องให้คุณแม่ค่ะเขียนให้คุณแม่เพื่อ
ครับ
บูชาพระคุณแม่
ครับ
ค่ะและท่านอาจารย์ท่านปรมาจารย์เพลงลูกทุ่งท่านอาจารย์ภาคภูมิพัฒนาท่านเป็นผู้ขัดเกลา
ครับ ครับ
นะคะเพราะท่านเป็นผู้เป็นอาจารย์เพลงลูกทุ่งอย่างแท้จริงเลยนะคะเป็นลูกศิษย์ท่านนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ สักท่อนหนึ่ง
ยังไม่ได้เข้าห้องอัดค่ะ
สักท่อนหนึ่งสักท่อนอ่าครับ
ค่ะ ค่ะ แม่จ๋า ลูกรักคุณแม่เหลือเกิน แม่อยากให้ลูกเจริญส่งลูกศึกษาเล่าเรียน ให้บินลัดฟ้า ไปศึกษาด้วยความภาคเพียร ตั้งใจจนได้รับเรียนจากเอ็กซิเตอร์การเงิน การคลัง แม่จ๋าลูกจบด็อกเตอร์แล้วจ้า จะทำงานเพื่อแลกเงินตรา เลี้ยงแม่ดังใจมุ่งหวัง ลูกยังจดจำถ้อยคำที่แม่สอนสั่ง หากลูกเรียนจบดังหวัง รับใบปริญญาเอามาฝากแม่
โอ้โห
อันนี้ครึ่งเพลงค่ะ
สุดยอดเลย
ครึ่งเพลงยังไม่จบค่ะ
โอ้ยอันนี้คือเอาชีวิตจริงมาแต่งเลยนะ
แล้ว
ค่ะ
เนี่ย
ร้องเพลงให้แม
ชีวิตจริง
่
ค่ะชีวิตจริงค่ะค่ะ
อ๋อโอเค
อีกครึ่งเพลงเดี๋ยวขอไปอัดที่ห้องบันทึกเทป
ได้เดี๋ยวให้ฟังตอนท้ายนะครับผม
นะคะ ตอนท้ายค่ะ
คุณแม่ใกล้หมดเวลายังครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมก็เห็นนะครับว่าผู้หญิงตัวเล็กๆ <laughs> นะครับวัยเด็กใช้ชีวิตจากโรงเรียนสตรีล้วนนะครับจนมาถึงปัจจุบันนี้ผ่านอะไรมามากมายดีกรีเป็นระดับด็อกเตอร์แล้วก็ได้เรียนปริญญาโทได้ถึง2ใบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ เท่ากับว่านี่ได้หลายภาษามากเลยทั้งฝรั่งเศสภาษาอังกฤษแล้วก็
ภาษาเยอรมันก็เรียนค่ะ
เยอรมันด้วยนะครับเป็นผู้หญิงที่เก่งมากนะครับก็มีแง่คิดในหลายๆมุมมองนะครับและสิ่งที่ทุกคนได้เห็นพร้อมๆกันกับผมทุกวันนี้คือท่านดร.จุ๋มเนี่ยเป็นคนที่ดูแลบุพการี นะครับเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทีนะครับดูแลผู้มีพระคุณนะครับมาตั้งแต่เด็ก มีโอกาสที่จะรับงานได้เงินก็เอาไว้ก่อน
ค่ะ
มาดูแลแม่ให้แข็งแรงก่อนและทุกวันนี้คุณแม่ก็นั่งอยู่กับเราและเป็นแม่ที่แข็งแรง
ค่ะ ค่ะ 90 แล้ว
แล้วก็ไปไหนมาไหนกับดร.จุ๋มได้
ตลอดเวลาค่ะเป็นฝาแฝดอะค่ะ
เป็นเหมือนฝาแฝด
เป็นฝาแฝด
ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันนะครับ
เรียกว่า 24 ชั่วโมงค่ะ
24 ชั่วโมงอยู่ด้วยกัน
นอนด้วยกันด้วยค่ะ
มาออกรายการด้วยกันคุณแม่ใกล้หมดเวลายังครับมีบอกเวลายัง
คุณแม่
บอกใกล้หมดเวลายังคุณแม่
อ่า
คุณแม่
ใกล้แล้วเนาะใกล้ยัง
ฮะ
ใกล้ เหลือกี่นาทีครับเหลือกี่นาทีครับอยากให้คุณแม่พูดอะไรถึงลูกสาวได้ไหม
ไหนคะ
อยากให้คุณแม่พูดอะไรถึงลูกสาวหน่อย ได้ยินไหมฮะ
อ๋อก็
ครับ
อยากจะบอกว่า ให้ลูกสาวอะ รักษา เนี่ย แล้วตัวนี้อะไรเขาเนี่ยให้สวยเหมือนเดิมเนี่ยตลอดไปเลย
อ๋อดูแลรักษาให้สวยเหมือนเดิม
ค่ะ
อ่า
สวยเหมือนคุณแม่นะคะ
ดี
คุณแม่เป็นขวัญใจ
ครับ ครับ
เวสต์พอยต์ค่ะ
อ๋อ
ขวัญใจเวสต์พอยต์ปีหนึ่งนะคะเมื่อตอนสาวๆอะค่ะ
โอ้ โอ้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นนางงามนางงามตกทอดกันไปเลยใช่ไหมขวัญใจเวสต์พอยต์ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
เป็น ขวัญใจขวัญใจเวสต์พอยต์
คุณแม่อยากฝากอะไรถึงเยาวชนไหมครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านพูด
นะฮะ
ถึงท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะอืม
พูดว่าไงคะ
อ๋อ
บอกอะไรถึงลูกหลานที่กำลังฟังคุณแม่อยู่
บอกลูกหลาน
ใช่ครับที่กำลัง
ค่ะ
ไม่มีลูกหลานไม่มี
ฟัง ไม่มีโอเคไม่เป็นไร
<laughs> มีแต่ลูก
อ๋อมีแต่ลูกมีแต่ลูก ไม่เป็นไรครับถ้าอย่างนั้นก็คุณแม่เป็นคุณแม่ที่น่ารักมากนะครับก็ วันนี้ลืมใส่หูฟังมานะฮะก็เลยต้อง เสียงดังนิดนึงนะฮะไม่ได้เป็นการก้าวร้าวนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เดี๋ยวมีโอกาสหน้านะครับเดี๋ยวเชิญดรจุ้มมาคุย
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
สัมภาษณ์กันใหม่ครับผมครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้เราทั้ง3คนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่จ๋าลูกรักคุณแม่เหลือเกิน แม่อยากให้ลูกเจริญส่งลูกศึกษาเล่าเรียน ให้บินลัดฟ้า ไปศึกษา ด้วยความภาคเพียรตั้งใจจนได้รับเรียนจากเอ็กซิเตอร์การเงินการคลัง แม่จ๋าลูกจบด็อกเตอร์แล้วจ้า จะทำงานเพื่อแลกเงินตรา เลี้ยงแม่ดังใจมุ่งหวัง ลูกยังจดจำถ้อยคำที่แม่สอนสั่งหากลูกเรียนจบดังหวัง รับใบปริญญาเอามาฝากแม่ หอบใบปริญญา ลัดฟ้า จากกรุงลอนดอน ลงเครื่องแล้วก็รีบจ รมุ่งหน้าไปกราบเท้าแม่ แต่แล้วแทบช็อก เห็นแม่นกอาการย่ำแย่ ใส่สายมากมายนอนแผ่ อยู่ในห้องไอซียู ขวัญหายห่วงใยจริงแท้แม่จ๋า มองหยดน้ำเกลือตรงหน้า น้ำตาลูกไหลพรังพรู บนบานสารกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดช่วยอุ้มชู แม่จงตื่นมารับรู้ลูกกตัญญูขอ ดูแลแม่ ขวัญหายห่วงใยจริงแท้แม่จ๋า มองหยดน้ำเกลือตรงหน้า น้ำตาลูกไหลพรังพรู บนบานสารกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดช่วยอุ้มชู ให้แม่ตื่นมารับรู้ลูกกตัญญูจะดูแลแม่ เรื่องอื่นใดลูกไม่แยแส เพราะแม่มีเพียงผู้เดียว